I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts
สวัสดีครับ อยู่กับ Tom Rider Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่ระหว่างการ เตรียมความพร้อมที่จะเดินทางไปยังอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ ซึ่งเป็นจุดเหนือสุดแดนสยามนะครับ กับทริปการเดินทางทั้งหมดระยะทางประมาณ 886 กิโลนะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณ 14 ชั่วโมงกว่าๆด้วยกันนะครับ ขณะนี้เวลา 1:09 น.ของวันที่ 30 เมษายน นะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกันกับการเดินทางครั้งนี้ที่เป็นการยิงยาวอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราเดินทางกลับมาจากทริปเบตงได้ประมาณสัปดาห์หนึ่งนะครับ ผมก็ มีวันหยุดยาวช่วงนี้เพียงแค่ 3 วันนะครับ เพื่อจะเดินทางต่อไปยัง อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายด้วยกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าการเดินทางวันนี้เป็นยังไงบ้าง กับ Forza350 ที่ตอนนี้เติมน้ำมันเต็มถังและพร้อมกับน้ำมันสำรอง 2 ถังนะครับ
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.
แต่อากาศดูไม่ค่อยดีนะ
I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of the way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace.
อากาศ มันดูขมุกขมัวเหมือนฝนกำลังจะตก
I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control
ถนน สาย 347 นะครับตัดเข้า 347 นะครับ หลุมบ่อเยอะมาก โอ้ย ก็ยังคงเดินทางตาม GPS อยู่ต่อเนื่อง ทางของฝุ่นเลยเล็ก
I need today. I promise that I've never felt this way.
โอ้โห ทางอะไร ครับเนี่ย
I really hope that you will choose to stay through all the pain.
เวลา 2:03 น.แล้วนะครับ ระยะทางยังคงเหลืออีก 766 กิโล ตอนนี้เรายังอยู่บนเส้นทางถนนหมายเลข 32 นะครับกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดอยุธยานะครับ แล้วก็ยิงตรงไปเส้น AH1 นะครับ จังหวัดนครสวรรค์ การจราจรวันนี้ค่อนข้าง คล่องตัวนะครับ อากาศก็ยังดีอยู่ โดยเวลาคาดการณ์ประมาณอีก 12 ชั่วโมง 51 นาทีจะถึงแม่สายนะครับ เดี๋ยวผมจะแวะในส่วนปั๊มน้ำมันเมื่อถึง200กิโล นะแล้วก็เติมแล้วก็เดินทางกันต่อ อากาศถือว่าเป็นใจนะครับแล้วก็ ถนนค่อนข้างโล่งถือว่าเป็นการเดินทางที่ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอุปสรรคอะไรเลย นะ เดี๋ยวเราเข้าปั๊มนะครับปตท.กิโลเมตรที่148กันก่อน แล้วก็อาจจะจอดแวะพักรถ15นาทีนะครับตามเดิมที่เราเคยปฏิบัติกันมา95เปิดมันอะ มีไหม โอ เคเดี๋ยวเราแวะเข้าห้องน้ำกันก่อนนะครับเติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปแวะพักแป๊บหนึ่ง15นาที เป็นยังไงบ้าง นะ ยังไหววะ <laughs> สดชื่นไหม
เพราะว่านอนมาเต็มอิ่ม
<laughs> มันไม่ได้ยินแน่เลยกล้องอะสดชื่นไหม <laughs> เมื่อคืนก่อนออกเดินทางนะครับผมนอนมาประมาณ3ชั่วโมงนะครับสำหรับการเตรียมความพร้อมก็ตั้งแต่3ทุ่มก็พยายามหลับแล้วก็ออกประมาณ กะว่าออกประมาณเที่ยงคืนซึ่งจริงๆเวลาออกจริงๆก็ประมาณตีหนึ่งกว่าๆนะตีหนึ่งสิบนาที15นาที โอเคเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำกัน เราออกเดินทางกันต่อเลยนะครับหลังจากที่เราพักไปประมาณสัก10นาที เข้าห้องน้ำเต็มความพร้อมของรถ ยืดเส้นยืดสายเปลี่ยนอิริยาบถ นะครับแล้วก็พร้อมที่จะเดินทางต่อละ เหลือระยะทางอีก637กิโลนะครับกับ เวลาอีก10ชั่วโมง49นาที กับอากาศดีๆที่ไม่ เย็นไม่ร้อน ในส่วนของอุทัยธานีเราจะผ่านแค่นิดเดียวเองนะครับแล้วก็เราก็จะเข้าสู่จังหวัด นครสวรรค์ต่อนะครับ ตามเวลาคาดการณ์ประมาณ 13:52 น.เราจะอยู่ที่แม่สายนะครับ เดินทางกันต่อเลย ช่วงเวลานี้แหละครับจะเป็นเวลาที่ถ้าใครได้ขับกลางคืนจะเป็นเวลาที่ค่อนข้างง่วงที่สุดนะครับ ตอนนี้แยกเดชาติวงศ์นี่เอง
About the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts.
ตอนนี้เวลา 4:30 น.นะครับเรากำลังเข้าสู่จังหวัดพิจิตร นะ ซึ่งจังหวัดพิจิตรก็ประมาณอีก100 กว่ากิโลก็จะเข้าสู่จังหวัดพิษณุโลกต่อไป ระยะทางตอนนี้เหลืออีก561กิโลถึงแม่สายนะครับ ตอนนี้เราวิ่งมาได้337กิโลแล้วครับ เดี๋ยวพอครบ400เมื่อไหร่ผมก็จะหาปั๊มอีกจุดหนึ่งนะครับเติมน้ำมันแล้วก็พักรถ ร้านเริ่มเปิดขายส้มโอ หน้ามหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับเข้าอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกแล้วนะครับ ก็ยังไม่สว่างเนาะ ยังคงมืดอยู่ แยกเอ็กซเรย์ <laughs> ทำไมต้องชื่อแยกเอ็กซเรย์ อุณหภูมิ 29 องศานะครับ นี่เราไปเส้นทางที่จะไป ตาม GPS <laughs> นกกับแมลงโคตรเยอะเลย นกหนูเห่า <laughs> เส้นทางเดี๋ยวจะไปออกถนนหมายเลข 11 นะครับ ทางนี้น่าเป็นทางเลี่ยงเมืองอ่ะ เรายังอยู่บนถนนหมายเลข 11 นะครับ ทางหลวง ตอนนี้น้ำมันก็กระพริบแล้วนะครับ แต่มีน้ำมันสำรองอยู่เนาะ ยังไม่เจอปั๊มเลยเมื่อกี้เลยปั๊มพีทีมาหน่อยหนึ่ง เวลาก็ 6 โมงตรงพอดีนะครับ แต่เรื่องน้ำมันผมไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่าเรามีสำรองด้วย ถนน S13 นะครับเส้นทางสองข้างทางสวยมาก แต่ปั๊มน้ำมันหายากเหลือเกินไฟก็กระพริบมาตลอดทางเลย
I will run, run away, I don't have to plan it. I can go, change my fate, you won't understand it. All alone, that's okay, people I can't stand them. They don't want me to change, keep me where I'm standing.
นี่ศาลพระยาพิชัยดาบหักนะครับ
And I don't wanna be where I am. I want something more,
นี่มีป้อมเมืองด้วย
It could be possibly my last dance, my last dance.
ป้อมเมืองอุตรดิตถ์ ตอนนี้น้ำมันผมกระพริบมาสักระยะนึงแล้วประมาณ 10-20 โลแล้วเนี่ยกระพริบมา20 กิโลแล้ว แล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะเจอปั๊มน้ำมันเลย แต่เราก็ยังชิลอยู่นะครับ ตัดสินใจว่าเติมน้ำมันก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะขึ้นเขาแล้ว น้ำมันก็กระพริบมาไกลมากแล้วด้วย นี่แหละครับบางทีถ้ามีถังน้ำมันสำรองเราไม่ต้องมากังวลว่าจะตามหาปั๊มน้ำมันเจอไม่เจอ อย่างน้อยเราก็มีน้ำมันสำรองอยู่ โอเคครับเราเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะเดินทางกันต่อเลย นะครับเหลืออีก399กิโลนะครับจุดที่เราเดินทางอยู่ตรงนี้กำลังจะขึ้นเขาขาดนะครับเส้นทาง จังหวัดอุตรดิตถ์ เวลาขณะนี้ 6:23 น.เติมน้ำมันไปมันจะขึ้นมา3ขีด นะเติมไปแค่ถังเดียว
Gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah.
ลงได้ค่อนข้างช้าเนาะ
Repel any
เกิดอะไรขึ้น
create what you want, feel compelled, yeah.
ทางลงรถมันชะลอกันใช่ไหม รถบรรทุกอันตรายนะครับเราเลี่ยงได้อย่าพยายามอยู่หน้ารถบรรทุกนะครับลงทางลงเขา อันตรายมาก ตามหลังไว้จะดีกว่านะครับ เนี่ยจังหวะนี้เราไม่รู้ว่าเขาจะรอดหรือเปล่าเบรก แต่ถ้าแซงได้ก็ทิ้งระยะให้ยาวเลยให้ห่างเลยนะครับ บ่อเหล็กน้ำพีนี่อุทยานแห่งชาติภูสอยดาว เผาอะไรเผาฟาง ยังอยู่ในจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เรายังหาปั๊มไม่เจอตั้งแต่เติมน้ำมันถังสำรองมา แต่ เมื่อกี้มีป้ายบอกว่าอีกประมาณ3กิโล4กิโลจะถึงแล้วนะครับปตท.เรามาถึงแล้วนะครับครัวบ้านลับแลบ้านขนมจีนปตท.เติมน้ำมันกันก่อน 40.21 บาทเลย ที่นี่ น้ำมันขึ้นเหนือเพลง โอเค เปิดหรือยัง เปิดหรือยัง ไม่เปิด ห้องน้ำไหม เดี๋ยวไปแวะปั๊มข้างหน้าดีกว่า นี่วัดนี้สวยนะ ประตูแบบแนวแบบเหมือนเมืองลิงอ่ะ ดูภูเขาดิ มันมีความแบบเป็นเฉพาะของมันนะ ต้นไม้เกรียนๆหมดเลยนะ ดูข้างบนเลย ตลกอ่ะ เหมือนหัวเกรียนอ่ะ <laughs> ไม่ใบมันร่วง มันเป็นฤดูกาลมัน
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
สวยอ่ะสวยพอตรงนี้สวยอ่ะ ดูดิแล้วรถแต่ละคันเนาะ อันนี้แทบคลานเลยเนี่ย เนาะ โคตรหนักเลย
Way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.
เชีย นี่เดินทางโดยสวัสดิภาพ เราไม่ได้ถ่ายถูกไหม กรมทางหลวงกระทรวงคมนาคม โอ้ขึ้นไปเรื่อยๆเลยเนอะ
As they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a
เอาละครับหลังจากที่เราผ่านเขาพลึงมาแล้วนะครับ เรากำลังเข้าสู่จังหวัดแพร่นะครับ เส้นทางขับสนุกนะครับ
I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in
ขับสนุกทางเป็นทางลงเขา
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
แต่ต้องระมัดระวังรถข้างหน้านะครับหากรถข้างหน้ามีการชะลอตัวเนี่ยเราจะเบรกไม่ทัน
The past is where it stays, way back a year ago.
เดี๋ยวเราเลี้ยวขวา แยกหน้านะครับ ไปเส้นแพร่น่านเชียงราย AS13 คุมกระเป๋าแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะฝนลงแหละ ไม่รู้ว่าจะกระทบหรือเปล่าแต่ว่าคุมกระเป๋าอุ้ย คุมกระเป๋าไว้ก่อน เรายังอยู่ในจังหวัดแพร่นะครับ หลังจากที่ ฝนช่วงระยะที่มีฝนลงเม็ดมาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะมีฝนอีกหรือเปล่า แต่น่าจะปลอดโปร่งขึ้นแล้ว ขณะนี้เวลา 7:42 น.นะครับเหลือระยะทางอีก โดยประมาณ298 กิโล จากจังหวัดแพร่สู่จังหวัดเชียงรายนะครับ ในส่วนของ แม่สายอำเภอแม่สายนะ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้หาอะไรทานเลยเพราะว่าร้านปิดหมดเลยนะครับเที่ยวที่ผ่านมา ตามปั๊มต่างๆ
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up.
แยกร่องฟองนะครับกำลังมุ่งหน้าไปจังหวัดเชียงราย ระยะทางเหลืออีก290 กิโลเมตรฝนก็ยังลงเม็ดอยู่ตลอดเวลา 7:44 น.
Aspirations, I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal,
นะครับตาม GPS มานะครับ เส้นทางในนี้ ก็จะเป็นทางหลวงชนบทนะครับ บรรยากาศก็จะเป็นอย่างเงี้ย <laughs> แต่มันก็คือสีสันของการเดินทางนะกับการเดินทางตาม GPS แต่ต้อง ดูให้ดีๆนะครับว่าถ้าเกิดว่าบางทางบางเส้นทางเนี่ยมันไปไม่ได้ก็อย่าฝืนนะ เพราะไม่อย่างนั้นมันจะกลายเป็นช้ากว่าเดิม
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me
ตอน นี้เวลา 8:12 น.เดี๋ยวผมขอแวะหาอะไรทานก่อน แวะปั๊มข้างหน้าเนี่ยไม่รู้มีอะไรทานหรือเปล่า
Things going on, I can't keep track of them all. From people
อ๋อ มีไก่ย่างวิเชียรบุรีมาถึงนี่เลยเหรอ
walls, I feel like life is on hold. Perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we
นี่ไง
It's awfully chilly outside
นี่ไงศูนย์อาหารโอ้ยที่พึ่ง
Everything is a lie, you'll find that out in some time. But when
จอดตรงนี้เลยจ้ะ
are all considered a crime.
เดี๋ยวผมขอแวะทานอาหารก่อนนะครับ
Till we die. Is this an argument?
ตอนนี้เรายังอยู่ในจังหวัดแพร่
Either way, I don't wanna
เวลา 8:51 น.นะครับเราเดินทางออกกันต่อเลยนะครับ ไม่ให้การเป็นการเสียเวลานะครับเราต้องรีบเดินทางแล้วเพราะว่าอากาศเริ่มร้อนนะครับตอนนี้
I wanna find a place where no one breaks their promises. Or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when
โคตรชอบเลยทางอย่างเงี้ย ขับสนุก
it all. Take me back to a place where
ทางขึ้นเขาลงเขาอย่างนี้ขับสนุกมาก
day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse, a greater thirst, a hunger, pain, and mercy. Just find whatever you got and try to be thankful.
วิ่งไปวิ่งมาเลนหายนะครับ
I need a couple friends. I never really understood just how
เหลือเลนเดียวแล้ว
but I can feel it's tense. Don't know the consequence, the volatility of life, my only confidence. Is this an argument or just the start of it? Either way,
แยกตรงนี้นะครับก็จะมาจากฝั่งตากลำปางได้นะครับแล้วก็ ทางที่เรามาก็คือ ผ่านแพร่นะครับแล้วก็ไปพะเยาเชียงราย ตอนนี้เราอยู่ในอำเภองาวจังหวัดลำปางนะครับเวลา 9:26 น.นะครับกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดพะเยาแล้วก็จะตัดเข้าจังหวัดเชียงราย บนถนนหมายเลข 1นะครับ อยู่ทางต่างระดับ เทแอสฟัลต์อยู่ใช่ไหม โอ้ ต่างระดับจริงๆด้วย
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go
เติมน้ำมันอีกรอบนะครับก่อนจะไปเข้าตัวเมืองเชียงราย ตอนนี้ผมอยู่ที่พะเยา ปั๊มนี้เราเติมไป370 บาทนะครับ40 บาท 93โอ้ย เราเติมน้ำมันเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลย เรายังอยู่ในตัวเมืองพะเยานะครับ จริงๆพะเยาก็มี location หลายๆ location ที่น่าเที่ยวเยอะ สีม่วงตลอดทางเลยนะครับดอกไม้ค่ะสองข้างทาง ขณะนี้เวลา 10:30 น.นะครับเรากำลังเข้าสู่จังหวัดเชียงราย แดดร่มลมตกนะครับเหลือระยะทางอีกประมาณ121 กิโลนะครับจะถึงเหนือสุดแดนสยาม แวะเข้าห้องน้ำสักครู่นะครับ แล้วก็ซื้อเครื่องดื่มกินด้วย เป็นไงบ้าง ฮะ
ไม่เป็นไงกินอิ่มแล้วง่วงนอน
<laughs> เหลืออีกแค่ประมาณ100นิดๆแล้วครับ100นิดๆ120 โลถึงที่หมาย ดูรถสภาพ แมลงตายเต็มเลย เส้นเหนือแมลงเยอะมากเลย เนี่ยกล่องข้าง เน่าเลยเน่า ไหวเปล่า 10:55 น.เหลืออีก110 กว่ากิโล113 กิโล สู้ตายสู้ตาย เส้นทางจะผ่าน หน้าวัดร่องขุนด้วยนะครับ ก็อาจจะแวะวัด แป๊บหนึ่งเพื่อถ่ายรูปนะครับแล้วก็เดินทางกันต่อเลย หน้าวัดชัยมงคล วัดร่องขุนนะครับ แวะมาวนเที่ยวแป๊บหนึ่งนะครับเผื่อได้ถ่ายรูปได้ สวยงามมากครับวัดร่องขุ่น ไปกันต่อจะได้ทันเวลา มื้อเที่ยงเราแล้วก็ถึงที่หมายนะครับ สวยงามครับถ้าใครผ่านมาวัดร่องขุ่นก็มาชมกันได้นะครับ มันจะเป็นเส้นทางที่ผ่านอยู่แล้วนะครับที่จะไปแม่สายนะครับ ช่วงนี้เห็นปิดปรับปรุงค่อนข้างเยอะนะ สันทรายน้อย ไม่ได้เข้าตัวเมืองเชียงราย หมอกลงค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้ ไม่รู้หมอกหรือฝุ่น PM เนาะ แต่ค่อนข้างเยอะเลยหนาเลย อากาศดีแล้วไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่30องศาครับตอนนี้ที่เชียงราย30องศา เวลา 11:36 น.เราเหลือระยะทางอีกแค่ประมาณ60กิโล60กว่ากิโล
Hey, I got something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep mumbling, I'll keep doubling, you keep bluffing, you've got nothing, I'll keep hustling.
โอ้ดูดินดิ ดินแลนสไลด์ แยกนางแลนะครับ ขุนน้ำนางนอนกับรถเห็นไหม 4.7 กิโล นี่ไงขุนน้ำนางนอนในเขานี่ไง อากาศ 28 องศาตอนนี้เวลา 12:32 น.นะครับเราอยู่ตรงแยก ที่เป็นแยกไปสถานีขนส่งแม่สายนะครับในอำเภอแม่สาย
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
จอดเนี่ย
All the demons quiet, yeah, we Built to thrive, yeah.
โอเคครับ สุดท้ายเราก็มาถึงในส่วนของเหนือสุดแดนสยามนะครับ ใช้เวลาประมาณตอนนี้เวลาประมาณ 12:41 น.นะ เราออกมาตั้งแต่ประมาณตีหนึ่ง ตีหนึ่งสิบกว่านาทีนะครับ เกือบ10 12 13 ชั่วโมง 12 ชั่วโมงได้เลยนะครับ ก็ ยิงยาว <laughs> อย่างที่เห็น เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของชายแดนพม่าก่อนนะ ตอนนี้ด่านปิดอยู่นะครับ ด่านพรมแดนปิดอยู่ ด่านพรมแดนปิดอยู่ ฝั่งตรงข้ามคือประเทศพม่า Welcome to Thailand เหนือสุดแดนสยาม ลากันไปก่อนนะครับกับ EP นี้นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง Tom Rider Channel กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ